ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ultimate savanna Simulator นั่นเองนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเราจะมาหาเบอร์รี่ทองกันนะคะ จากใน quest ลิลลี่ของละมั่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปหากันเลยไป เดี๋ยวก่อนดีนะคะ ขอ อุ้ยอยู่นู่นเลยเหรอ ไปแล้ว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  ต้องรีบกลับจ้า โอ้ไม่เนี่ย งั้นเดี๋ยวให้นี้ไปก่อนนะคะ ไม่เร็ว มายัง มาแล้วคุณ คุณ เอา งั้นเอาเป็นว่าเราไปตามหาคนเดียวกันดีกว่าไหนๆเขาก็อยู่แถวๆนั้นนะไปปิดทางไปปิดทาง โอเคไป ตอนนี้นะคะระหว่างที่เราเดินทางไปตรงที่มันเป็นตรงยานะคะ แล้วก็เจอกับกล่องปริศนากล่องหนึ่ง ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่หายากมากๆแล้วก็เจอมาสัก 2-3 ครั้งแล้วแหละงั้นเราจะไปเปิดกันมาจะได้อะไร ได้แผนที่นะคะ แล้วเราก็จะแล้วนกยุงเนี่ยฟลามิงโกเนี่ย หมั่นไส้มัน ขออะไรหน่อย เออคือตายแป๊บหนึ่ง วนรอบวนรอบมันดิรออะไร อ่ะ อ้าว นี่ ทำไมนกฟลามิงโก้มันอ่อนแอจังเลยวะเนี่ยดูแป๊บหนึ่ง ไม่มานะคะ แสดงว่ามันจะอยู่ในทุ่งหญ้าแล้วเราไปทุ่งหญ้ากันดีกว่า ตอนนี้ไม่รู้จะพูดแล้วนะคะ ทุ่งหญ้าจะมีบอส2ตัว ก็เหมือนกันเลยนะคะ มีบอสทั้งหมด6ตัวกันค่ะ มีบอส6ตัวนะคะ เดี๋ยวว่างๆมาย้ายบ้านใหม่ดีกว่าเนอะรู้สึกว่างๆมาอยากย้ายบ้านใหม่อ่ะ ไม่มีบ้านอยู่ อยู่บ้านเก่าก็คงเบื่อละมั้ง ไปหาแฟนเรา แฟนเราอยู่ที่จุดตรงนั้นแป๊บหนึ่งหมดแรง แถวนี้มีน้ำให้เรากินปะเนี่ย โอ้ไม่มีกินน้ำฝนก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงไปกินเบอร์รี่ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ โอ้เพียบเลย ยำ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  ไปกินข้าวให้พร้อมก่อนดีกว่ามั้งเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหงู งูเออกระโดดกระโดด นี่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  มานี่มานี่เจ้างู แปน ไม่เห็น โอ้ยจัดการมันไม่ได้จัดการไม่ได้วิ่งหนีแทนเลยก็แล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย มันไม่ขึ้นหลอดเลือดให้นะคะถ้ามันขึ้นหลอดเลือดให้แสดงว่า มันจัดการได้นะคะ level up แล้ว เฮ้ยเรามีลูกได้แล้วนะคะงั้น รำคาญงูตัวนี้เนี่ยเฮ้ยยังตามกูไม่เลิกอีกเหรอ เอ้ยไปแล้ว เรามีลูกแล้วนะคะโหดีใจอ่ะตื่นเต้นน่ะ มีลูกแล้วนะคะ ขอไปดูสิเฮ้ยเฮ้ย นี่รำคาญงูตัวนี้ว่ะไปแล้ว เดี๋ยวให้ช้างมาจัดการงูพี่ช้างช่วยด้วยช้าง ช่วยหนูด้วยช้างช่วยด้วยบอกว่าให้ช่วยจัดการงู เอาไปทางไหนกันแน่เนี่ย งั้นเดี๋ยวเราตัด part ไปที่เดี๋ยวเราตัดคลิปไปที่บ้านกันก่อนนะคะ ก็ในตอนนี้ก็ถึงก็จะถึงทุ่งหญ้านาเรศวรแล้วนะคะไม่ใช่หรอก หนึ่งแบบหนึ่งโอเคไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเบอร์รี่ ก็อยากจะลองคิดดูบ้างเลยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยเอาตัวผู้กับตัวผู้นะคะตัวเมียกับตัวเมียเนี่ยเวลาถึงเลเวล15แล้วนะเนี่ย มันจะมีลูกได้หรือเปล่า เลเวล15นี่อุ้ยปลดล็อกไฮยีน่าไอไฮยีน่า อีไฮยีน่านะคะเราปลดล็อกไฮยีน่าได้แล้ว เย่ดีใจดีใจเราปลดล็อกไฮยีน่าได้แล้วกระโดดยงเหยงเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปผิดทางไปผิดทางผิดทาง ไปผิดทางจริงๆแล้วเบอร์รี่มันต้องอยู่ฝั่งนี้เฮ้ยผิดทาง เขาเป็นคนที่ชอบแบบชอบไปตรงไหนผิดทาง นะคะเสียงเปลี่ยนมาก เสียงแหบค่ะเสียงแหบ จริงๆแล้วน่าจะพูดดังกว่านี้นะแต่ว่า พูดดังเกินไปไม่เป็น พูดดังเกินไปก็ไม่ดีนะคะดูปวดหัวเหมือนตอนที่อยู่โรงเรียนอีกตอนที่อยู่โรงเรียนโคตรปวดเลย ยำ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 หาน้ำได้ก็คงดีแหละมั้งไปว่ายน้ำเองกันดีกว่าขี้เกียจเลื่อน ไปเร็ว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  โอ้ ยึบ เดี๋ยวหาคนอีกามาหน่อยอีกานี่ ฮะนี่เดี๋ยว อินซีอยู่ไหน อินซีอยู่ไหน อินกา อีกาว่าอะไรเนี่ยร้องเป็นเสียงอินซีเฉยเลย แล้วทีมมาโอ้ยดิ โอ้คุณคะคุณคะ คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ไงตรงนี้มีนกกระแสกระสาอะไรไม่รู้ด้วยแหละมาอยู่ตรงนี้ได้ไงแต่เราจะไม่ไปยุ่งมันนะคะเราจะ ตามหาแฟนเรา ด้วยการ โอเคในที่สุดก็ได้แล้วนะคะ เอา มา นี่นะลูกของเราล้อเล่นไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ลูกเราหรอกระหว่างรอนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นไฮยีน่ารอกันเถอะเนาะมาเล่นเป็นไฮยีน่ารอ โอ้ยเดี๋ยวเส้น เอ็นโอ้แล้วเราเล่นเป็นไฮยีน่าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฮีกระโดดได้ด้วย กระโดดสีกระโดดสี โอ้ย เจ้าไฮยีน่าน้อย ไฮยีน่า ไฮ
เย็นจังเลย ไหนปิง
โอเคค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะไฮยีน่ามันเป็นสัตว์ตระกูลหมาป่าเราจะเล่าอธิบายนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจจะอธิบายไม่ค่อยครบนะคะเพราะว่าเราเพิ่ง8 ขวบเองแล้ว8 ขวบครึ่งนะคะเดี๋ยวอธิบายกันดีกว่า เปิดเรียนซัมเมอร์เราไม่น่าจะ8 ขวบครึ่งกันนะ งั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่านะคะไฮยีน่าเนี่ยมันจะเป็น สัตว์ตระกูลหมาป่านะคะถ้าใครยังไม่เข้าใจแล้วก็ <laughs> ฟังได้เลยนะคะอธิบายได้แค่นี้แหละบ๊ายบายแหละ เราเล่น ไฮยีน่าเป็นสัตว์ ตระกูลหมาป่านะคะชื่อเต็มๆของไฮยีน่าก็เป็นชื่อ หมาป่าไฮยีน่านะคะ ไฮยีน่าก็น่าจะอยู่ในบริเวณที่เป็นแบบพื้นที่ที่แบบ แห้งแล้งนะคะ savanna แบบ มีหญ้าขึ้นนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ใช่ desert เลยนะไม่ใช่ทะเลทรายล้วนๆเลยนะทะเลทรายล้วนๆเนี่ยจะมีหญ้าขึ้นเป็นหลัก แต่ว่าไปเนี่ยอยากดูมากว่าการกินของไฮยีน่าเป็นยังไงโอ้ยอ่อนกระจอกมากกระจอกบ้าอะไรหรอคุณนี่แหละกระจอกเท่าต้องมันเลยอ่ะไปแหละ <laughs> ก็ ลืมบอกกับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย เรื่องจริงๆแล้วเรื่องนี้น่าจะบอกตั้งแต่ part แรกนะคะแต่ว่าลืมบอกค่ะก็คือเกมนี้เนี่ยยิ่งเราเนี่ยเลเวลสูงมากขึ้นนะคะเนี่ยสัตว์ของเราก็จะเลเวลสัตว์ที่แบบที่ไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเรานะคะก็จะเลเวลสูงมากขึ้นตามตัวเราเลย ลืมเปลี่ยนนะคะว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียดี ไฮยีน่าตัวผู้นะคะจะตัวเล็กกว่าตัวเมียนี่ งั้นเราเป็นไฮยีน่าตัวเมียกันเนาะเปลี่ยนชื่อก่อนเป็นชื่ออะไรดีชื่อออนไลน์เรากันนะไม่มีชื่ออะไรให้เปลี่ยนแล้วเนี่ย อ่ะออนไลน์ เนี่ยค่ะนี่ไฮยีน่านะคะถึงแล้วไฮยีน่า อ๋อไฮยีน่าตาสีฟ้านะคะ เป็นสัตว์ตระกูลหมาป่าไฮยีน่า กระโดดได้ด้วยนะคะแถมกระโดดเท่อีกต่างหาก ไปดีกว่า เราไปล่าสัตว์กันดิ เดี๋ยวหาบ้านสร้างก่อนไหมพี่ เราจะไปสร้างบ้านแถวๆไหนดีนะไปสร้างบ้านแถวๆแบบ ที่มันเป็นแบบมีทะเลทรายแห้งแล้วกันดีกว่าไป เจอเสือชีต้าพอดีเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไป สู้กับเสือชีต้าสู้ได้หรอ แรงเจอแต่หมดแล้วเนี่ย มันยังมา
ติ่มซำอร่อยดีนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไอเสือชีต้า มันขึ้นมาได้นะคะว่ามันมีค่ากระโดดค่ะไปแล้วไปแล้ว
ก็เป็นเด็กดีและประเทศจีน
เย่ มายัง มันมาไม่ได้หรอมาได้ไหม
โอดี้พูดถูก
มาไม่ได้ไหม
ยกเว้นตอนที่คนพวกนั้นพยายามจะตามล่าเรานะ
มาได้ปะ อ้าวเฮ้ยมันมาได้ ฉันหลอกแกตั้งหากแกมาได้ยังไง เราใกล้จะตายแล้วนะคะเราเดี๋ยวเรายอมตายกันดีกว่าด้วย การให้เจ้าเสือชีต้าเนี่ยฆ่าเรานะคะ ฆ่าหนูเลย หนูยอมตายตัวเดิมมันเนี่ยไม่น่าใช่ตัวเดิมนะคะมาเร็วฆ่าเร็วฆ่าตู้ โอ๊ยไอตัวนี้ฆ่าตัวนี้มากพอดีแม่ลูกกันด้วย มาเร็วฆ่า โอ๊ยเธอฆ่าแล้วไม่ตายช้าจังเนี่ยเหรอ เดี๋ยวมาดูท่ากินเนื้อกันดีกว่าว่ากินเนื้อยังไงนะคะ ไม่รำคาญ อย่างนี้ค่ะตายดีกว่ามั้ง นี่ตายยาก อีเสือชีต้าตายยากนักใช่ไหมตายยากนักใช่ไหม โอ้สองตัว ลูกหมีจะไปสู้ไว้แล้วมากดจานจานจะทำไมไปแล้ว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  บีจีวีแล้วเฮ้ยนะ อยู่บนไหนดีเนี่ยอยู่บนไหนดีเนี่ยกะว่าจะยอมให้เสือชีต้านะคะแต่มันตายยาก มาฆ่าดูเลย ฆ่าเลย หาคู่ไม่ได้เลยคือ เร็ว ข้าวต้องขอจัดการที่หนึ่งทีเลย เออจริงๆแล้วก็อยู่ดูท่าทายกันนะเนี่ย ไปสุดตะกจีนแล้วน้องไฮยีน่า ข้างหลังนี่มีนกฟลามิงโก้นะคะแต่ว่า เราจะ ยุ่งกับฟลามิงโก้ดีไหมเอาฟลามิงโก้มันกลัวเรานี่นะมันก็เลยบินหนีไปเลย นกฟลามิงโก้มันเหมือนนกกระแสกระสามากอะ เดี๋ยวเรามาดูการกินกันดีกว่า นี่พี่กินทรายปะเนี่ย <laughs> การว่ายน้ำของมันก็น่าจะแบบเราขานะคะเพราะว่า ไฮยีน่ามันเป็นหมา ไม่น่าใช่หมานะมันน่าจะเป็นหมาเนี่ยแหละหมาป่านะคะเป็นหมาป่าไฮยีน่า แล้วมันน่าจะว่ายน้ำเหมือนหมาถ้าจะไม่ผิด เพราะมันเป็นหมา ไม่แน่ใจอะ <laughs> เดาเอานะคะเดาเอา
รายการต่อไป ชาวเดอร์
หมดแรงนะคะขอแป๊บหนึ่ง ได้เล่นเป็นไฮยีน่า ไป จะมาดูท่ากินน้ำของไฮยีน่ากันเลยนะคะ เออเหมือนหมา ท่ามันก็เหมือนหมาดีอะมุมมอง หรือมุมมองของไฮยีน่าไปเลยจ้า ไฮยีน่าก็น่าจะปีนภูเขาได้เพราะว่ามันมีท่ากระโดดถ้ากระโดดมันสามารถทำให้ เราปีนภูเขาได้นั่นเองนะคะทำไมไฮยีน่าวิ่งโคตรช้าเลย ไฮยีน่าตัวเล็กนะคะนี่หมาป่าหมาป่า นี่แหละจำลองเป็นหมาป่าของที่ ไปเลย ฮึบ ฮึบ ไปดีกว่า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  ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูลูกของละมั่งแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้อง ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะคะอาจจะมีการตัดคลิปบ้างแบบ เยอะนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเวลามันแบบ กลัวมันจะถึง15นาทีแล้วก็ ลงคลิปไม่ได้นะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ